สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรเป็นเรื่องสนุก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  ครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อของเจ้าของที่แท้จริงที่อยู่ในสวน ในสวนเราเนี่ยนะครับจะมีเจ้าของที่แท้จริงอยู่ อันดับแรกคือเราเนี่ยแหละครับผู้ที่ทำสวนเนี่ยแหละครับ อันที่สองก็คือบรรดาน้องๆทุเรียนลูกๆทุเรียนทั้งหลายแหล่ ของพวกเรานะครับซึ่งเขาก็มีส่วนในสวนถือว่าเป็นผู้ถือหุ้น ส่วนผู้ถือหุ้นรายสำคัญที่สุดนะครับ ที่เราจะขาดก็ไม่ได้เลยก็คือธรรมชาติและสภาพภูมิอากาศนะครับเราเรียกกลมๆว่าเทวดา <laughs> เทวดาถือหุ้นอยู่ 50% นะครับ ต้นทุเรียนผมให้เขาถือหุ้นอยู่ประมาณสัก 10% นะครับ ส่วนเราเนี่ยนะครับ ถือหุ้นอยู่ 40% วันดีคืนดีถ้าทุเรียนเนี่ยเขา โอนอ่อนผ่อนตามมาทางฝั่งเรา เราก็กับธรรมชาติเนี่ยก็พอฟัดพอเหวี่ยงครับไม่ว่าจะธรรมชาติจะรังแกเรายังไงก็แล้วแต่ถ้าทุเรียนยังอยู่ข้างเรา เสมอกันครับ เราไม่มีทางชนะธรรมชาติเราเสมอกับเขาสูงสุดแล้วครับ ส่วนถ้าทุเรียนวันดีคืนดีเฮ้ย ไม่ไหวเลยสวนนี้ดูแลฉันไม่ดีเลยฉันไปอยู่กับทางเทวดาดีกว่า เอาหุ้นไปแปะไว้กับเทวดาเป็น 60-40 เมื่อนั้นล่ะครับโอ้ยเราเหนื่อยครับ ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ว่าไงก็ต้องว่ากันตามกันนะครับวันนั้นถ้าต้นทุเรียนเขาบอกโอนอ่อนผ่อนตามไปกับธรรมชาติ เราก็มีหน้าที่อย่างเดียวว่าคอยสังเกตการเองมาซ้ายข้าก็ไปกันซ้ายเองมาขวาข้าก็ไปกันขวา ก็ต้องประมาณนี้แหละครับ เพราะฉะนั้น ส่วนหนึ่งก็คือว่าลองสังเกตไหมครับว่าปัจจัยอันหนึ่งก็คือ ในช่วงที่เรา ใกล้จะทำดอกเนี่ย อากาศเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่สุด ก็คือเราจะต้องเฝ้านะครับไม่ว่าจะเป็นแอปภูมิอากาศอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ เราจะต้องเฝ้าเลยว่าหนาวลมหนาวเนี่ยเส้นหนาวมันจะลงมาเมื่อไหร่ เราจะต้องเตรียมการถอยน้ำการเปิดโคนการอะไรก็แล้วแต่หลักสูตรใครเนี่ย ต้องเตรียมตามนั้นเลยครับกับประเด็นที่2เนี่ยนะครับเราจะปลูกเนี่ยเราก็ต้องมาดูว่าฝนจะเริ่มเข้าเมื่อไหร่ นะครับสำหรับผมแล้วเนี่ยผมจะชอบดู อันหนึ่งนะครับที่เราใช้ว่า ส่วนอุตุนิยมวิทยานะครับเขาจะมีภาพดาวเทียมก็จะอัปเดตทุกๆ2ชั่วโมง3ชั่วโมงอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็พยายามดูให้เป็นวิธีการก็คือเราก็ดูว่าตำแหน่งที่ตั้งของสวนเราเนี่ยโดยการที่เราเข้าไปในแอป Google Earth หรือ Google Map ก็ได้นะครับแล้วเราพยายามจำแผนที่ประเทศไทยที่เป็นรูปขวานไว้เนี่ยนะครับ จำว่าเส้นรุ้งเส้นแวงมันตัดกันอยู่ประมาณตรงไหนสวนเราอยู่ประมาณตรงไหนเอาคร่าวๆไม่ต้องละเอียดนะครับเสร็จแล้ววันดีคืนดีเราเข้าไปดูแอปที่มันเป็นเมฆก้อนใหญ่ๆมาแล้วมันอยู่ๆมันขึ้นว่าอีก3วันฝนจะตกเนี่ย เราจะได้รู้ว่าอีกก้อนไหนกันแน่ที่มันจะโผล่มาเราก็อ๋อตำแหน่งเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมก้อนนี้มันจะมาตรงนี้ใช่ไหมมันก็จะเตรียมเข้ามาเราจะได้เตรียมรับมือทันหรือถ้าเกิดว่าช่วงไหนแล้งมันแล้งเนี่ยประเทศไทยมันจะโล่งหมดเลยไม่มีเมฆไม่มีอะไรเลย มันโล่งมากจนเรารู้สึกว่าแล้งเราจะได้ปรับตัวว่าเราจะรับสภาพกับ ผู้ถือหุ้นรายใหญ่เขาอย่างไรนะครับในวันที่เราปลูกใหม่ในช่วงแรกเนี่ยนะครับต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าทุเรียนเนี่ยเขาก็ยังสับสนว่าฉันจะอยู่กับใครดีฉันจะอยู่กับพ่อไว้ใจได้เหรอ มือใหม่นะเนี่ยโอ้ฉันจะเอาชีวิตไปฝากว่าคนมือใหม่เหรอจะไปฝากกับเทวดาก็โอ้ตาย เทวดาแกกับพ่อฉันก็ยังจูนกันไม่ติดแล้วจะยังไงดี นะครับเพราะฉะนั้น ทุเรียนเองเขาก็สับสนในช่วงเล็กๆในช่วงเล็กๆช่วงที่เราเป็นมือใหม่เนี่ยนะครับทุเรียนเขาก็จะยังไม่รู้ว่าจะเลือกข้างไหนดีเพราะฉะนั้นวิธีที่ดีที่สุดก็คือเราต้องเป็นคนที่จะไป โอบอุ้มเขาไปดึงให้เขามาอยู่ฝั่งเราให้ได้โดยการค่อยๆดูแลเขาปัญหาล่าสุดที่ผมเจอนะครับช่วงนี้ก็คือเพลี้ยไฟลายแดงอันนี้เจอแบบเป็นโรคสามัญประจำหน้าร้อนจริงๆนะครับ ฉีดกันแทบจะทุก10วัน คือพูดง่ายๆว่าถ้าใบอ่อนเป็นลักษณะใบฝักดาบมาเนี่ยหรือว่าเป็นยอดปริแดงออกมาเนี่ย ผสมยารอไว้เลยครับแล้วผมเชื่อว่าจากนั้นมาอีก10กว่าวันเนี่ยเขาจะคลี่กลางมันก็ต้องโดนอีกแล้วนะครับเพราะว่าโดยสภาพยาเคมีเกษตรทั่วไปในยาสมัยใหม่เนี่ยนะครับต้องชื่นชมทางกรมวิชาการนะครับว่า เขาค่อนข้างที่จะเข้มงวดในเรื่องของสารตกค้างเพราะฉะนั้นยาสมัยใหม่เนี่ยนะครับการตกค้างหรือการป้องกันเนี่ยคือการตกค้างมันอยู่ไม่นานเพราะมันอยู่ไม่นานมันทำให้การป้องกันมันก็ป้องกันได้ไม่นานเต็มที่ผมว่า7วัน10วันนี้ก็เก่งละ เพราะฉะนั้น โปรแกรมฉีดยาเราเลยอาจจะต้องคลอดมาทุกๆ7-10 วัน นะครับส่วนพอหลังจากที่เขาเลยระยะใบคลี่กลางแล้วใบเขาเริ่มใหญ่เป็นเพสลาดแล้วเนี่ยส่วนใหญ่แมลงไม่ค่อยลงแล้วครับน้อยแล้วครับเพราะฉะนั้นถ้าเรารักษาช่วงใบอ่อนได้เนี่ยนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะรอดแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะทุเรียน ก็เกือบทุกพืชแหละครับไม่ว่าจะเป็นมะม่วงเอ่ยซึ่งตอนนี้มะม่วงหลายๆบ้านเนี่ยเพสลาดออกแล้วครับ นะเนื่องจากว่าปีนี้มะม่วงเนี่ยดอกบานไปจังกับฝนมันมีฝนหลงมาอยู่ช่วงหนึ่งมาจังหวะดอกบานพอดีก็เหมือนกับที่ผมเล่าไป EP ก่อนๆนะครับไอ้ขวัญกับอีเลียมกำลังจะ ไปหากันนัดเจอฝนก็นำตุ้มไอ้ขวัญก็เละอีเลียมก็เละห้องหอก็เละนะครับดอกเดิกเสียหมดนะครับเพราะฉะนั้นมะม่วงที่ผ่านมาช่วงเขาเจอฝนหลงฤดูมาเขาก็เสียหมดตอนนี้มะม่วงหลายๆสวนที่เป็นพันธุ์ทวายย้ำนะครับเป็นพันธุ์ทวาย เช่นน้ำดอกไม้เบอร์4สีทองอะไรก็แล้วแต่แล้วก็มะม่วงอะไรก็แล้วแต่ที่ลงท้ายด้วยทวายเขาเรียกพันธุ์เบาเนี่ยนะครับพวกนี้จะออกดอกได้เมื่อสภาวะร่างกายพร้อมเพราะฉะนั้นร่างกายเขาพร้อมเมื่อไหร่เขาก็จะปล่อยดอกทันทีหลังจากที่เราดูแลแต่นี่ต้องยอมรับว่าช่วงจังหวะที่เขาโดนฝนเนี่ยเขาก็อั้นดอกมาเขาอั้นดอกมาเนี่ยไอ้พลังงานที่เขาเก็บไว้มันล้นเหลือครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาเตรียมจะเลี้ยงลูกแล้วไม่มีลูกเพราะฉะนั้นพอจังหวะนี้ทุกอย่างมันเริ่มอำนวยความสะดวกดีปั๊บอ่ะสงสารพ่อให้ดอกอีกชุดหนึ่งตูมขึ้นมา ผมเชื่อว่า เหมือนกันครับถ้าเกิดว่าในสภาวะนี้เนี่ยนะครับ ถ้ามันมีฝนหลงฤดูมาแล้วมาจังหวะดอกบานก็เสียหายกันอีก แล้วในขณะเดียวกันในน้ำฝนเนี่ยนะครับ ข้อดีของในน้ำฝนก็คือมันจะมีสารตัวหนึ่งที่เราเรียกว่าโอโซเลียก็คือตัวโอโซนบวกกับยูเรียในอากาศเนี่ยครับมันผสมกับน้ำฝนแล้วลงมาเขาเรียกว่าโอโซเลียโอโซเลียเนี่ยนะครับมันก็คือโอโซนบวกยูเรียเวลาสังเกตไหมครับว่าเวลาเรารดน้ำต้นไม้ธรรมดาเนี่ยหรือหญ้าทั่วไปที่ได้น้ำเนี่ยมันก็จะเขียวปกติ งามปกติแค่แสดงภาพว่าเขาไม่ได้ขาดน้ำ แต่ถ้าโดนฝนตูมเนี่ยมันเขียวสดชื่นเขียวดูชื่นใจไปหมด นั่นแหละครับ โอโซนมันผสมกับยูเรียมันก็เลยออกมาในรูปไนโตรเจนเข้ามาเพราะฉะนั้นพืชหลายๆตัวพอได้ฝนเนี่ยนะครับแต่ปัญหาก็คือถ้าฝนแรกหรือฝนหลงฤดูเนี่ยค่อนข้างสกปรกต้องระวังนิดนึงโดยเฉพาะยิ่งถ้าเป็นระยะให้ดอก นะครับ แล้วไปเจอฝนพวกนี้ส่วนใหญ่เสียหายหมด นะครับ เพราะฉะนั้นการทำทุเรียนบางช่วงเนี่ยเวลา ฝนมาเขาเลยค่อนข้างกลัวเช่นช่วงที่เราเตรียมที่จะ ให้การสะสมอาหารเขานะครับเพื่อที่เตรียมจะทำดอกแล้วถ้าฝนมาตูมนั่นหมายว่าไนโตรเจนมาเพราะฉะนั้นค่า CN ratio แทนที่มันจะสูงต่ำมันจะกลายเป็นค่อยๆขยับเข้ามาใกล้กันสูงต่ำแล้วขยับเข้ามาใกล้กันใกล้กันเมื่อไหร่เนี่ยดอกไม่มานะครับแต่ถ้า N ต่ำ C สูง C คือ คาร์โบไฮเดรตนะครับ N ก็คือไนโตรเจนนะครับคาร์โบไฮเดรตก็คือสะสมอาหารถ้ามันมีความสูงต่ำต่างกันเขาเรียกว่ามันมีความ ratio มันต่างกันมากๆเนี่ยมันจะให้ดอก ก็เลยอยากจะฝากไว้นะครับ ปัญหาของมือใหม่ที่ปลูกทุเรียนเนี่ยนะครับ อันนี้ผมขออนุญาต ขยับเข้าไปในช่วงที่มือใหม่เนี่ยอยากจะปลูกทุเรียนให้ตรงกับฝน ก็แนะนำว่าพอเราดูแอปเนี่ยนะครับว่าอีกสักอาทิตย์หนึ่งฝนจะมาแล้วและที่ผ่านมาเนี่ยฉันเตรียมหลุมเตรียมทุกอย่างวางระบบน้ำดีหมดคือต้องบอกก่อนนะครับว่าก่อนจะปลูกเนี่ย สิ่งอ c เซสซอรี่ต่างๆเนี่ยเราต้องเตรียมให้เขาเสร็จหมดแล้วนะครับรอแค่ฤกษ์งามยามดีเอาเขาไปหย่อนลงตุ้ม ในหลุมแล้วก็ ปึ๊บรอฝนเปิดน้ำดูแลตาม รูทีนของมันนะครับแต่นี้ถ้าเกิดว่าช่วงนี้นะครับเราดูแอปแล้วอาทิตย์หน้าฝนจะมาเราอาจจะเริ่มปลูกก่อนฝนมาก็ได้ครับ แต่ตอนนี้ต้องมั่นใจนะครับว่าฝนเนี่ยมันไม่ใช่พายุฤดูร้อนนะครับถ้าลมมาแรงๆหวดแรงๆเนี่ยเสียหายครับเสียหายสมมุติว่าโอเคเราดูแล้วว่าฝนเป็นฝนปกติแล้วนะครับแล้วอ c เซสซอรี่ทั้งหลายแหล่เนี่ยเราเตรียมให้เขาเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมแนะนำว่าเราก็ปลูกเลยครับปลูกตามที่เราได้เข้าใจ เข้าใจให้เยอะที่สุดผิดถูกไม่เป็นไรครับตายเดี๋ยวปลูกใหม่เรามือใหม่ไม่ต้องกลัวครับเรายังมีเวลาอยู่กับมันอีกเยอะ ขอให้เรารู้เท่านั้นเองว่าถ้าเราปลูกแล้วเขาตายเนี่ย เขาตายด้วยสาเหตุอะไรเราค่อยกลับมาแก้ มันอาจจะมีสัก7สาเหตุแต่ครั้งแรกที่ตายเราอาจจะรู้แค่2สาเหตุโอเคอีก5เดี๋ยวเราไปคลำต่อไม่เป็นไรครับอย่าไปตกใจนะครับเพราะว่าถ้าตราบใดที่เราไม่ได้อยู่ในพื้นที่ในเขตของเขาเนี่ยนะครับเราเอาเขาออกมานอกเขตเป็นทุเรียนนอกเขตนอกถิ่นเนี่ยนะครับ สิ่งที่เขาไม่คุ้นเคยทั้งหลายแหล่มันจะเป็นปัจจัยทำให้เขาอยู่รอดหรือทำให้เขาตายได้ทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจนะครับ ก็เราก็เตรียมการไว้นะครับหลังจากเสร็จเรียบร้อยสิ่งที่เราอยากจะให้ทำแนะนำเลยก็คืออาจจะใช้สารกลุ่มที่เราเรียกว่ากลุ่มเร่งรากเช่นฮิวมิก นะครับโดยใช้ฮิวมิกมาละลายน้ำใส่บัวรดในกรณีที่เราไม่ได้ปลูกมากมายนะครับก็เดินรดทีละต้นต้นละบัวต้นละบัวสัก5วัน7วันรดครั้งหนึ่งฮิวมิกเนี่ยนะครับก็ทำหน้าที่หลายอย่างอันดับแรกเนี่ยก็ทำหน้าที่กระตุ้นการเกิดรากในพืชได้เพราะฉะนั้นการที่เราเอาฮิวมิกไปรดเนี่ยต้นทุเรียนต้นใหม่ๆก็จะแตกรากได้ง่ายขึ้นอันที่2เนี่ยนะครับฮิวมิกไปปรับสภาพ ขั้วไฟฟ้าในดินเนี่ยนะครับถ้าเป็นดินร่วนเนี่ยขั้วไฟฟ้ามันจะอ่อนนึกถึงแม่เหล็ก สมมติเรามีแม่เหล็ก100ก้อนวางอยู่เรียงหมดเลยแต่จับกันอ่อนๆมันก็คือดินนะครับที่มันร่วนเราเอามือกวนไปกวนมาก็ไม่มีปัญหาเพราะมันก็หลุดแผลออกจากกันไปแปะเบาๆแตะกันห่างๆเบาๆด้วยแรงแม่เหล็กที่อ่อนๆนะครับ แม่เหล็กหนึ่งก้อนก็คือดินหนึ่งอนุภาคยึดกันด้วยพลังงานไฟฟ้าที่เราเรียกว่าไฟฟ้าสถิต ส่วนดินเหนียวมันคือการเกาะเกี่ยวกันด้วยไฟฟ้าสถิตที่ค่อนข้างแรงนะครับแต่ฮิวมิกเนี่ยมีหน้าที่ไปสร้างขั้วไฟฟ้าสองข้างเนี่ยให้เป็นขั้วเดียวกันแล้วเกิดการผลักกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตามมาก็คือมันจะทำให้เกิดสภาพดินร่วนซุยได้เพราะฉะนั้นการใช้ฮิวมิกเรื่อยๆเนี่ยมันถึงมีการเคลมหรือโฆษณาในแต่ละบริษัทว่า ฮิวมิกเนี่ยนะครับสามารถที่จะทำให้ดินร่วนซุยได้อันนี้เป็นเรื่องจริงเป็นหลักทางวิทยาศาสตร์เป็นหลักของไฟฟ้าสถิตเป็นฟิสิกส์ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราราดฮิวมิกเนี่ยสิ่งที่ได้เด้งแรกที่เราได้เนี่ยนะครับเด้งแรกเนี่ยก็คือได้ราก เด้ง2เนี่ยก็คือได้ดินดินก็จะร่วนซุยนะครับแล้วฮิวมิกเนี่ยเขามีลักษณะอันนึงนะครับก็คือเขามีลักษณะพอหลังจากที่เขาไปทำให้ขั้วเดียวกันเนี่ยมันเกิดเป็นขั้วเดียวกันแล้วผลักกันเนี่ยถ้าเกิดเราได้ใช้ฮิวมิก ฉีดเข้าไปในพวกสารอาหารอาหารเสริมต่างๆฮิวมิกจะไปทำหน้าที่บังคับปากใบให้เปิด เนื่องจากว่าปากใบพืชเนี่ยเปิดปิดด้วยระบบแม่เหล็กโดยที่เราเรียกว่าไฟฟ้าสถิต เพราะฉะนั้นวันที่เขาจะปิดอ่ะเขาก็จะทำไฟฟ้าสถิตสองข้างเขาให้เป็นบวกลบแล้วมันก็ดูดกัน วันที่เขาจะเปิดเขาก็ทำขั้วไฟฟ้ามันเป็นขั้วเดียวกันแล้วมันก็ผลักกัน มันก็จะเปิด แต่พอฮิวมิกโดนปั้งมันจะผลักกันทันที มันก็จะเกิดสภาพนกอ้าปากอะครับนะนึกถึงในใบไม้เนี่ยนะครับ บางคนโอเค ถ้าไม่มีพื้นฐานเกษตร เราจะเล่าให้ฟังว่าเวลาเราเอาใบไม้มา แล้วเราเอามาสไลด์ตามหลักวิชาการเขาเอามาผ่าเอามาเฉือน จนเขาสามารถเห็นปากใบได้นะแล้วเขาไปส่องกล้องจุลทรรศน์เนี่ยเขาจะเห็นปากใบเป็นคล้ายๆ ปากคนเราเนี่ยครับมีริมฝีปากบนมีริมฝีปากล่าง อ้าได้หุบได้อ้าได้หุบได้ การอ้าการหุบของเขาเนี่ยใช้หลักไฟฟ้าสถิต นะครับ โดยตัวที่ควบคุมไฟฟ้าสถิต ก็น่าจะเป็นกลุ่มพวกความชื้นนะครับ เพราะว่าบางจังหวะที่ความชื้นข้างนอกสูงนะครับเขาก็อาจจะเปิดเพื่อให้คายน้ำแต่ในขณะเดียวกันถ้าความชื้นข้างนอกน้อยอากาศร้อนสภาพอากาศร้อนเขาต้องการคีบความชื้นคีบน้ำไว้ในตัวเขาเขาก็จะ อยู่ในสภาพปากใบปิด เพราะฉะนั้นกลุ่มฮิวมิกที่เรา ใช้เนี่ยก็เป็นสารที่เราเรียกว่าอเนกประสงค์พอสมควร แล้วก็ข้อดีของเขาก็คือเราใส่อัตราสูงอย่างไงก็แล้วแต่เวลาราดโคนมันจะแทบไม่เป็นพิษเลยนะครับ น้อยมากเป็นสารธรรมชาตินะครับฮิวมิกก็คือฮิวมัสก็คือการสลายของ อินทรีย์วัตถุสลายสลายจนสุดท้ายเขาจะได้เป็นฮิวมิก นะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยฮิวมิกอ่ะมันมีการ ทำผลิตเชิงการค้าขึ้นมาในปริมาณมาก เพราะฉะนั้นเราเห็นบางทีเราอาจจะนึกว่ามันเป็นเคมีจริงๆมันก็คือสารธรรมชาตินะครับ ส่วนท่านที่ทำเยอะเนี่ยแล้วเราคิดว่าเดินรดทีละต้นไม่ไหวแน่ ท่านก็ใส่เข้าไปในถัง 200 ลิตรที่เป็นถังให้น้ำให้ปุ๋ยทางท่อของท่านเลยได้เลย แล้วก็ปล่อยชึงเข้าไป ซึ่งผมก็จะใช้วิธีนี้ประจำนะครับ 10-20 วันทีผมก็จะฮิวมิกละลายใส่ถัง 200 ลิตร แล้วก็ให้เครื่องปั๊มเนี่ยดูด แล้วก็วิ่งไปกับ สปริงเกอร์เรา ที่เหลือพวกเองก็ไป แย่งกันกินเอาเองแล้วกัน <laughs> นะครับ ก็เป็นของฝากเล็กๆน้อยๆในช่วงหน้าร้อนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับว่า ทำให้มันสนุกครับเกษตรเนี่ย ถ้าเราทำให้มันสนุกเนี่ยนะครับ มันไม่มีความน่าเบื่อเลยนะครับ มันมี สิ่งให้เราต้องลุ้นทุกวี่ทุกวันนะครับ ไม่ว่าจะลุ้นเครียดลุ้นสุขใจลุ้นอะไรเราก็ยังได้ลุ้นนะครับ เวลาเราได้ลุ้นเนี่ยหัวใจมันสูบฉีดเส้นเลือดโอ้โหมันเต่งตึงปุ้งปังปุ้งปังมันทำให้ชีวิตมันสดชื่นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าชีวิตเรามันไม่มีความหวังไม่มีอะไรเลยเนี่ย มันจะทำให้ชีวิตห่อเหี่ยว แล้วก็มันไม่มีความสุขในชีวิตนะครับ ก็อย่าลืมนะครับเกษตรมันเป็นวิทยาศาสตร์ อย่าใช้ความเชื่อในการตัดสิน อย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินนะครับ ให้ใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์นะครับทำเกษตรให้สนุกและมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ